น้องหยังล่ะล่ะ ชื่อน้องหยัง ชื่อน้องอะไร มา มา มึงจะอายหายากมึงตี
ถ้ามึงเป็นกระเทยมึงยังบ่อายมาติ
เออ เป็นกระเทยมึงยังบ่อาย มึงอาย มึงเศร้าเป็นกระเทยเลยมึงอายคน
เอาขึ้นมา ขึ้นมา
มา
มึงเห็นแม่บ่ได้บ่ติ
เอามา ชื่อหยัง
ชื่อปาล์ม
ชื่อน้องปาล์ม
ปาล์ม
ใหญ่ขึ้นเลย ขึ้นมาเจ้าหัวหัวเมีย
มึงก็ไปบังคับคักกับลูกเต้าคักเนาะเว้ย
คันเป็นบ่คือมึงไปเปิดยูทูบเบิ่งหรอกอะครับ เป็นนำยูทูบเด้อกระเทยเด้อ
มันสิได้เปิดยูทูบเป็นอยู่ติเด้อ
เออ
เป็นหยังก็ได้ อย่าเป็นคือมีเวอร์เด้อ
เป็นคือกูผิดแม่มึงตี
แน่
แต่พญาแหลมนี่คือลิง
กูบ่ได้ว่าเด้อพ่อเด้อ
บ่ไปใส่เนาะเวอร์เนาะ
เรียนลำบากกันเลยนะ
โอ้ กูสิหนีจากวงนี้ดอก
ทีนี้ไปอยู่วงได้ เฒ่าไปแล้วเหรอ
อยู่วงพุ่มพวง
นี่
ลำบากใจ
ลำบากใจอีหยัง
มีหยัง
เขาคือว่าให้เงินไทยยา
มาลงกูนี่ละ ลิง ลิง ลิงพ่อลิงแม่ มาอยู่หมู่บ้านกันลิง
เออ เอาใจแล้วนะ เสียงเรียกกันเนี่ย
นกเขา มันม่วน
สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายมา จนน้ำตาน้องแก้มนั้นดูทางบ่เห็นไง เมิดอะไรใจท้อท้อย่อมือ เช็ดน้ำตา น้ำแฟนๆ โอ้ยรอ คนงามเอ๋ย
พี่น้องเอ้ย นักร้องใจขาดแล้ว ตายแล้ว
โอ้
อันใจ
เรือลำเปล่าผู้บ่าวให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาอาจเห็น น้องลอยแล้ว ใจนั้นขาดกระดิ่งสวยงามกว่าแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อยสวง ลงเมืองน้ำดำไม่ทำช้ำดวงแดงไอ้นั้นไปแค่สมัยมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักไม่ไหวน้ำตาสาวหน้าลิ้นดวงไอ้หัวสาวขึ้นลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเมื่อเปล่า
เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้
พี่จ้า บางทีบอกว่าบ้างว่าไม่เบาเลยสาวสนหากตัวเราความเก่าเขาหลังใจยังหาบอกพี่บางเว้น การกำลังกองแล้วได้ ใจไอ้ก็เธอเอ้ยเดือนหรือเปล่าเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาแล หากเดียวนั้นก็คืออายยังสายเพื่อรอคุณนะแต่เช้ายังไปกระสูนหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี พี่จ้าเรือพี่บางมีบางหัวมาบ้างความไม่เบาเลยเสาผสมหากตัวเราความเก่าเขาหลังเช็คยังหัวหาบ่มีเว้นนั่งคือเส้นบันไดจนเข้าทุ่งแรงเสาไอ้นกเขามันมาใจอ่อนลาผู้ดีไม่ใส่ใจอ่อนลาผู้ดีไม่ใส่ลาจะนั่งลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย การกำลังการกองแนวได้ กำลังการกองแนวได้เด้อใจไอ้บ่เฉลยเนื้อได้เป่าเลยน้องก็ไม่เคยละสายตาแฉลงหากแนวนั้นก็คืออายกันสายว่าเราเป็นคุณนะแต่เช้าเย็นไปเสียสูญหรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มีเรือให้พี่ว่าพี่ว่าหัวเรือให้พี่ว่าพี่ว่าหัวมาบอกว่าไม่ว่าเลยเสาสนหากตัวเราความเก่าหลังที่ก็ยังหาบ่มีเว้นนั่นคือเส้นบันไดจนก้าวทุ่งแรงเสาไอ้พวกเอามันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไม่ใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไม่ใส่น้ำตานั่งลิ้นอยู่น้ำเปล่าอายอยู่น้ำเปล่าอาย
น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
แมน
เขื่อนลำปาวเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
อยู่คืออยู่มันเป็นเขื่อนลำปาวเป็นบ่อยกาฬสินธุ์
มันเป็นเขื่อนลำปาว
บ่
เป็นเขื่อนใหญ่ได้รอพอเนาะ
ผู้ว่าคือคนนอเหรอ
เอามัน
กินเหรอ
มีสะพานเทพสุดา เง่าเด้เพิ่นไป
เดี๋ยวไปจูดไฟ
เดี๋ยวโม่เลยว่ะ
จะรับเปล่าไง ไม่เป็น300 เมตรเดียว
โอ้ยเมาเลยว่ะ
โอ้
ผู้เดียวเราจะกินเลย
ว่านี่มันเป็นเมาเหล่าได้นี่
เมาอย่าง
มีเหา
เพื่ออยู่ เอาเด้อถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ
พระแหลม
จังไรเบิดก่อนเด้อ
ลองเพลงจูฟังเลยนะ
บ่ได้ปากมานั่
เอาเพลงโจโจ จังหวะแหล่ๆไหม
แน่
เดี๋ยวอะไรน้องอุ๋งอิ๋งหันใจจากบาทน้องเงาะไปลองเพลงจากบาทนะลูก
เอาตั้งแต่ลังสิตไปจนติดบางพระอินทร์พหลโยธินมีของกินมันก็มา
ได้เบิดเพลงเก่าๆ
เอาเหรียญให้พ่อแหลมร้อยจังบาทนะฮะเราได้ติบ เอาพี่น้องเอ้ยมาให้ติบผู้เฒ่าเลยนะพ่อได้ยาใจเลย
มาให้ก็สร้างหัวมาทอง
จะร้องติ
ถ้าแต่ขี่ก็ได้หรอก
พี่น้องที่อยู่ภายนอกเรียบเรียงเอาไว้กับสู่ภายในนะครับตอนนี้อีกไม่กี่นาทีนะครับผลงานการแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่าลืมซื้อกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับบัตรราคา200กับ8
เอาตัวเด้อตัวเด้อ
บาทนะครับวันที่10 11 กันพี่น้องเฮ้าเมื่อนะครับจะมีศิลปินรับเชิญเพราะจะเป็นเพชรสหรัฐนะครับอีกแมนมณีวัน
ไม่ไปหรอก
และกับพ่อน้องอุ๋งอิงกับพ่อโจคือ
ทุกมือ
พ่อลูกพ่อลูกสายห้าคือเรา
นะครับ แมนและพี่น้องอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจทุกวันศุกร์วันศุกร์ใช่ไหมอุ้มวันศุกร์รายการหมอลำไอดอลนะครับ
พ่อ หมอลำเมียเกาะ
หมอลำไอดอล
หมอลำเมียเกาะพ่อโจว่า
มารับแจกรอด
เอาให้พ่อแหลมเจ้าบาทนะ
เดี๋ยวหมอกมันลองควัน
เอาตี
มันมาถ่ายตะเวียนแล้ว ของพ่อแหลมเป็นต้องเป็นเพลงเย็น
พี่น้อง เพลงอย่างเย็นเย็น
น้ำแข็ง
ๆน้ำแข็ง
ขอบคุณทุกการติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ครับนะครับทำหน้าที่แทนน้องจินนะครับผม
โอ้ย
นะครับ ไปเบิ่งช่องน้องจินได้พี่น้องเด
เอาวันนี้สบู่เรามีแจกนะครับวัน้นี้
อขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเขา ที่เขามาเบิ่งช่องน้องจินนะครับผมเพราะน้องจินไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายนะครับ เขามาหลังเวที แต่งหน้าเลย
ละเขียว
ขอบคุณครับ